เรียนท่านนราศิระคำลงเลิศ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนประชาอุทิศจันทาอุณสรณ์ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ อาอายนริศลาจันชนะ นักเรียนตัวน้อยๆ จากชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4/2 ขออนุญาต รับหน้าที่พิธีกรมือใหม่ในช่วงนี้ เพื่อจะนำเข้าสู่ชุดการแสดง ที่จะปรากฏต่อหน้าทุกๆท่าน ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าต่อจากนี้ค่ะ หากมีอะไรผิดพลาดประการใด พิธีกรมือใหม่ ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ มาจะกล่าวฮ่าเอออึงเอ๋ยบทไป มาจะกล่าวบทไป เข้าสู่ที่มาของการแสดงในวันนี้ค่ะ ชุดการแสดงเสมือนดวงใจที่จะนำเสนอในวันนี้ ได้จัดทำขึ้นในรูปแบบการแสดงที่เรียกว่า นาฏศิลป์ประยุกต์ผสมผสานระหว่างลีลาท่าทางของการแสดงนาฏศิลป์ไทยร่วมสมัย โดยนำแนวคิดมาจากเรื่องรามเกียรติ์มาเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอในวันนี้ แต่นำมาปรับปรุงทำให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น และใช้ระยะเวลาในการแสดงน้อยลงค่ะ ผสมผสานไปด้วยบทเพลงลูกทุ่ง แสดงออกถึงความเป็นไทย รวมเข้าด้วยกันกับบทเพลงไทยสากลร่วมสมัย ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน เนื้อเรื่องกล่าวถึงตัวละครสำคัญ คือนางสมณขาที่เป็นเหตุแห่งการพลัดพรากกัน ระหว่างพระรามกับนางสีดา รวมไปถึงตัวละครอื่นๆ ในเหตุการณ์ดังกล่าว บทสุดท้ายของการแสดงในวันนี้ ได้จบลงในรูปแบบการแสดงที่เรียกว่า สุขนาฏกรรมเพิ่มความมีสีสัน โดยการสอดแทรกไปด้วยลีลาท่าทางของเหล่านางระบำทำให้การแสดงดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ฝึกซ้อมการแสดงโดยคณะครูนาฏศิลป์โรงเรียนประชาอุทิศจันทาอนุสรณ์ ขอเชิญทุกท่านทำความรู้จักกับตัวแสดงโขนในเรื่องรามเกียรติ์ร่วมกันชื่นชมในลีลาท่าทางประกอบเพลงที่งดงาม และมาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงในวันนี้ทุกๆคนค่ะ ก่อนจะเริ่มการแสดงขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดง ที่มีส่วนร่วมในการจัดแสดงในวันนี้ ที่มอบโอกาสให้กับดีๆ ให้กับเด็กๆนักเรียนทุกคนค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดเสมือนดวงใจได้ณบัดนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
หลงรักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมดหัวใจ ใจมันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากบุญมี และวาสนา นำพา พอเนื้อทองให้เธอจงหันมองมา โอ้ เสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่าได้ แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทรายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้ร้อนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน องค์จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทรายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้ร้อนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน องค์จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ องค์จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ
ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉัน แค่เพียงผู้เดียว จะบอกว่ารักสักล้านคำ ก็คงไม่สมเพียงพอ กับความรักที่ฉันมีให้เธอหนอคนดี แม้แลกชีวิตก็พร้อมยอมตายยอดดวงใจถวายเธอชีวีหากปลีกหัวใจฉันออกมาวันนี้ จะพบแค่เธอ ไม่มีมนตราปิดหูปิดตาเธอไว้ ฉันจะดลใจ ให้เธอไม่แลชายอื่น เหมือนน้ำคู่ปลาดังฟ้าคู่ดาวทุกคืน มิแปรเป็นอื่นคู่เธอคือฉันผู้ เดียว ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงผู้ เดียวให้เสียงของฉันมันดังก้องถึงให้โลกรับรู้ชายใดอย่าคองเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ เธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียว เสมือนดวง ใจ
โอ้ดาวเอ๋ยช่วยมาเป็น พยานให้ ว่าทั้งตัวและหัวใจ จะอยู่จะตายไปพร้อมกัน หากว่าดวงจันทรายังคงงดงามลอยอยู่ตรงนั้นสาดแสงสะท้อนของดวงตะวัน จะไม่มีวัน เปลี่ยนไป เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมห ยใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยน ไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงจันทร์
โอ้โห ดูเพลงจนไม่รู้ว่าจบนะครับโอ้โห